สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สามสิบ สิงหาคม หกสาม ครับพาพี่น้องมาเบิงคอกงัวคอกหนึ่งครับ ถือว่าได้มาตรฐานทีเดียวครับ เดี๋ยวพาไปเบิงขนาดและก็ความกว้างความยาวแล้วก็ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ ผู้ใดที่กำลังสิหันมาเลี้ยงงัวครับ อ่ามาเบิง ก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวไปสาอ่าสอบถามรายละเอียดกับเจ้าของคอกเพิ่นแล้วก็งัวที่เพิ่นเอาลงครับ สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับแนะนำชื่อหนะครับ
โอ้ชื่อปัญญาครับ
ชื่อปัญญาเอาเล่นๆซื้อยากันเลยครับอ่าครับนี่คือผู้เพิ่นที่เป็นเจ้าของคอกครับ
ชื่อยาเนี่ย
เดี๋ยวให้เพิ่นแนะนำเรื่องของ การเฮ็ดคอกหรือว่าขนาดความยาวของคอกเป็นจังไดครับ ตามที่ท่านเห็นครับ สิเป็นส่วนประกอบต้นหลักก็คือโครงเหล็กแม่นบ่
โครงเหล็ก
โครงเหล็กแล้วก็เสาเป็นเสาปูนครับ
เสาเป็นเสาปูน
สอบถามนะครับว่ากว้างคูณยาวเท่าใดความกว้างความยาว
กว้างนี่สิกว้างอยู่ประมาณ บ่ประมาณดอกกว้างนี่กว้างอยู่หกเมตร
หกเมตร
เพราะว่ามันช่องละสามเมตร
ครับผม
ส่วนยาวนี่ สิยาวอยู่สิบห้าเมตร
ความกว้างนี่หกความยาวนี่สิบห้า
ครับสิบห้าเมตรเพราะว่า
มีจักห้องเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้องห้องละสามเนาะ
ห้าห้อง ครับ
มณฑล สามสามสิบสามห้าสิบห้า สิบห้า
หาล็อกไหมว่าแม่นหาห้องครับเป็นห้องตีเป็นห้องละสิบห้อง
หนึ่งสองสามสี่ เออ แมน
หาล็อก
ครับ หกคูณสิบห้าเมตร ครับส่วนประกอบหลักๆก็คือเป็นเหล็กเหล็ก
เป็นเหล็ก
เหล็กเครื่องเหล็กหยังเนาะเหล็กขาวเนาะ
เหล็กอะเหล็กกะว่าในนี่ละเหล็กกะว่าในธรรมดาเฮานี่
เหล็กกำมะไน แล้วก็หลังคาเหล็กครับ
หลังคาเหล็ก
มุงโดยหลังคาเหล็กแป้เหล็ก นะครับ ตามที่เห็นเลยครับเป็นเพิงคล้ายๆโมเดิร์นนะคล้ายๆเพิงม้าแงนบ้านเฮานี่แหละนะครับ
ก็โมเดิร์นนั่นละ
<laughs> กับโมเดิร์น นะครับ ส่วนสิ่งที่มาล้อมคอกก็คือสิเป็นเหล็ก นะครับ เป็นเหล็กกลม
เหล็ก
โดยส่วนใหญ่
นิ้วหนึ่ง
เหล็กขนาดหนึ่งนิ้ว
ขนาดหนึ่งนิ้ว
ครับ
เหล็กเหล็กเหล่านั่นหกหุน
เหล็กหกหุน
เพราะว่า เนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้จะเป็นหกหุน
ครับ
ตัวลักเนี่ยสิเป็นหนึ่งนิ้ว
อ๋ออันนี้จะใหญ่กว่าเนาะ
แมน แต่ว่าก็อยากแข็งแรงกว่านี้ก็แนะนำให้เป็นนิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่งเลย
สำหรับคนมีทุน
คนมีทุนอยู่แล้วเนาะ
แต่ว่าของอันนี้อาศัยว่า มันบ่มีทุนก็เฮ็ดเองจากของมันก็
อันนี้คือสร้างนี่สร้างก็คือเจ้าของเอง
แมนแมน
อ๋อบ่เกี่ยวกับค่าสร้างค่าหยังเลยเนาะ
ครับครับบ่
ลงมือเองเลยครับ
แต่ถามว่ามันแข็งแรงบ่
ตามที่เห็นเลย
เหล็ก เหล็กน้อยเนี่ยมันก็บ่ได้แข็งแรงดอกแต่ว่าเราอาศัยว่าช่วงที่
แม่น อ๋อเอาความถี่
เอาความถี่เขา
สานให้มันถี่ขึ้น
แม่นสารให้มันถี่ขึ้นมันก็สิรับน้ำหนักได้ดีขึ้นตัว
ครับ
แต่ว่าถ้าถ้าอยากให้เฮ็ดให้มันห่างก็ต้องเอาเหล็กใหญ่กว่านี้
อืม คนที่มีทุนหลายเนาะ
คนที่มีทุนสำหรับคนที่มีทุน
ครับ พอเว้าถึงทุนแล้วอยากรู้แหล้วครับว่าใช้ วัสดุอุปกรณ์ค่าวัสดุอุปกรณ์ไปเบิดจักบาทเท่าใดครับ
ตีเบิดทั้งนี้เฉพาะเฉพาะตัวนี้บ่รวมเทิบก็สิอยู่ราวๆประมาณห้าหมื่น
ประมาณห้าหมื่น
ก็สิได้ห้าว
ในห้าวคือตัวนี้
ได้ ได้โครงสร้าง
ในโครงสร้าง
ได้หลังคา
ในหลังคา ในเสา
เสาบ่เกี่ยว
เสานี่หนาซีได้ครับ
เสาหน้าซีเสาเสาบ่เกี่ยวเสาเสามีต้นทุนอยู่เก่าอยู่แล้ว
เอ่อเสาบ่เกี่ยวอ๋อเสามีทุนอยู่แล้ว เราลงทุนแต่โครงสร้างหลังคา
แม่นลงทุนแต่สร้าง
ครับ
โครงสร้างกับอัน กับห้าวนี่แหละกับห้าวกับปูน
กับห้าว แม่นกับห้าวทั้งนี้ล้อม
กับปูนแม่น
พุ่นเลยครับสุดพุ่นเลย ห้าวเหล็ก
สิบห้าเมตรแต่ว่า
สิบห้าเมตรคูณหก
ถ้าว่ารุ่นนี้จ้าง จ้างสร้างนำก็สิตกอยู่ประมาณแสนสี่แสนห้า
อืม แม่นอยู่
ก็รวมสร้าง
รวมสร้างกับบ่รุดว่าแสนเนาะ
บ่หลุดบ่หลุด
ครับ
ขอกแสนแต่เห็นมาบ่ใหญ่ส่ำนี้ดอก
แนวมานี่ใครแม่นอยู่นอกๆกว่านี้นี่ ชัดเลยครับเห็นชัดเจนเลย
อันนี้อาศัยว่าบ่ได้เฮ็ดเองช่วยกันเฮ็ดช่วยกันเฮ็ดพี่กับน้องช่วยกันเฮ็ด
อืมพี่น้องซอยกัน
แม่น
ครับ ดูดูภาพรวมครับพี่น้อง
ก็เลยบ่ได้นี่หลาย
ครับ โอเคดูฮู้เรื่องคอกแล้ว
ซุมหมู่ขันนี่ก็คือว่างัวมันเอามาใหม่งัวมันตั้งถิ่นกันก็เลยก็ขันไว้กั้นไว้
เออนี่ว่าสิถามเรื่องงัวครับวันนี้ถามเรื่องคอกแล้ววันนี้ถามเรื่องงัว งัวในคอกนี่มีทั้งหมดจักโต
งัวมีอยู่ เก้าตัว
เก้าโต
สอง
หกคูณสิบห้าเก้าตัว
เก้าตัว
อันนี้คือนำเขามาใหม่เนาะ
เก้าตัว งัวหน่อยตัวหนึ่งตัวนี้เอามาใหม่เอามาขุน
นี่ เอามาใหม่อ๋อสภาพที่เอามาก็คือแบบประมาณนี้เลย
ซอยเรือเจ้าของบ่ได้บ่แม่นสภาพนี้ดอกมันมันคักกว่านี้
มันคักกว่านี้อีก
เออ
คือ
อันนี้อันนี้มันมันขึ้นขึ้นมาเนี่ย
พร้อมครับพร้อมแห่ง นี่มาขุนกินหัวอาหารแหน่
สภาพ อุ้มลงรถอ่ะ
น่ะ <laughs> อุ้มลงรถ
สภาพมาที่แรก
บ่แม่นงัวสาวเนาะ
บ่บ่บ่งัว
พันธุ์ใดตัวนี้พันธุ์ใด
งัวสามลูก ตัวนี้ก็ เดิมที่เนี่ยเดิมที่เนี่ยก็เป็นบามันน่ะ
อืม
แต่ว่า
เดี๋ยวมาฟังนี่
ตัวแม่เขาแม่เขาสิเป็นแม่กระทบบาซิน
มาเบิ่งฟังพี่ครับเบิ่งข้างๆ
เป็นแม่กระทบบาซิน
อืม มาหมันแม่แม่
โค้งโครงสร้างก็เลยใหญ่
มันได้มา
แต่ว่าพอเป็นพ่อเลือดลอย
อืม ได้แม่บราซิลมาหน่อยหนึ่ง
แม่น
ครับโครงสร้างเพิ่นใหญ่อยู่ตัวนี้สูงครับ
ใหญ่สูงสูงร้อยห้าสิบบวก
สูงอยู่ ร้อยห้าสิบบวก อืมอันนี้ นี่คือลูกๆแม่นบ่แม่นลูกบ่
ลูกแมนแมน
ลูกทั้งสองเลยบ่ครับ
แมน ตัวนี้บามัน ตัวนั้นก็พ่อพ่อกระทบบาซินคือกัน
พ่อกระทบบราซิล โตผู้หรือโตแม่
ตัวแม่ตัวแม่เบิด
โตแม่เบิดเลย
งัวอยู่นี่ตัวแม่เบิดมีตัวมีตัวผู้ตัวเดียวตัวออกใหม่น่ะ
อืม มาเบิ่งทั้งข้างเพิ่นทั้งพี่ ถือว่าโครงสร้างก็โอเคอยู่ครับ ทั้งสามตัวนี่ <laughs> สวยอยู่ครับ ผู้ใดเบิ่งงัวออกครับนี่ ขุนคนครับ ขนาดมาใหม่ได้นี่ มาได้ถึงเดือนยัง
สูสีนี่ล่ะเดือนเดือนก็บ่เดือนดีปานใดดอก
สูสีประมาณเกือบเดือนหนึ่ง ครับ พูดแมวเพิ่นสูงคักเลย คอกนี่ก็ต้องแยกก่อนเนาะ
แยกก่อนแยกก่อนแยกก่อนงัวบ่ทันได้เข้ากัน
อ่าแยกก่อน หัวประธานนี่คือคอกดังเดิมคือกลุ่มนี้ครับ
กลุ่มกลุ่มนี้คือเข้ากันแล้วกลุ่มนี้ก็บ่ทันได้ถึงปีดอกประมาณสามประมาณ
กลุ่มนี้ อ่างัวที่เป็นต้นทุนแล้ว
อ่า
มีจักโตก็ว่าหั่นว่ามีจักโตมีสองบ่สองหรือสามโต
เดือน ต้นทุนต้นทุนน่ะมีสองตัวต้นทุนอีหลีซื้อเขานั่นมันมีอยู่สาม
ซื้อเขา อืมนี่ตัวหนึ่งมันบ่ซื้อเขามา
นี่ตัวหนึ่ง
บ่แม่นสภาพนี่บ่ครับซื้อเขามา
บ่บ่สภาพ
ซื้อมาโตเท่าใด
สภาพ ซื้อมาอยู่สองหมื่นสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
สองหมื่นสี่สองหมื่นห้าเนี่ย
อยู่ระหว่างนี้
แม่นแต่ว่า
ซื้อมาจักโตสามโต
แต่ว่าซื้อสภาพงัวโค้ง
อ๋องัวโค้งคือผอม
งัวสภาพช่วยเหลือเจ้าของบ่ได้
ซอยเรือบ่ได้แต่เอาโครงสร้างไว้ก่อน
แม่นเอาโครงสร้างเขาเห็นโค้งเขาเห็นโค้งว่ามันใหญ่โอกาสมันสิไปก็เลยซื้อไว้
อืม สูงเลยครับนี่ มันสิสูงกับแม่ใหญ่เท่าพุ่นบ่
สูงสูงร้อยห้าสิบบวกคือกัน
อ่า
มันมีอยู่สามตัวนี่ล่ะสิร้อยห้าสิบบวกหุ่นตัวใหญ่ตัวหนึ่งเนี่ย
นี่ตัวนี้ ตัวใดตัวหนึ่งโอ้ตัวนี้ตัวอ้วนเลยตัวนี้บ่แม่นเนาะ
เออ บ่บ่บ่ตัวนี้ตัวนี้ต้นทุน
อันนี้ต้นทุน
ตัวนี้แม่ลูกแม่รัก
อ่ามาดูตัวนี้ครับผู้ชมครับโอ้ลูกไส้คนเซ็ตงัวได้นี่ต้องใส่ทำคือจังต้องใส่แป้งขัดโอ้ยแสดงว่าไม่ต่อแถวให้คัดได้นี่
เออขัดขนมันออกให้มันขัดขน
<laughs> คัดคน นี่คือที่เอานำเขามาเนาะ
แม่น
บ้าบ้ามันคือกันแม่นบ่
บามันบามัน
สายสายพันธุ์บ้ามัน
แม่นี่บามันเลือดน่าจะสูงกว่าหมู่
อ๋อท้องยัง
ท้องห้าเดือน
แสดงผสม
ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง
โอ้ผสม เค เอฟ สามหนึ่งตัวนี้เลยเนาะ
แม่นแม่นครับ
เดี๋ยวข่าวว่าอีกตัวหนึ่งออกแล้วแม่นบ่ เคเอฟ
ออกออกไปแล้วตัวหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ
ตัวหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่งแม่สีขาวเนาะ
ตัวนี้แม่สีขาว
แม่บะไอ้บ้ามันคือกัน
แม่เป็นแม่เป็นงวดเท่า
อืมเป็นงัวเท่าผมผมบ่เคยเห็นงัวเท่าครับเป็นจังไดเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
งวดเท่ากับขาวๆออกม่นๆนั่นแหละ
มีโต้ที่นำเขาคือตัวนี้เนาะใหญ่กว่าหมู่ตัวที่สอง
สภาพเป็นงวดเท่าแม่น ตัวนี้
ตัวนี้สองแล้วก็ตัวที่สามตัวนู้นครับ
ตัวนี้ก็ผสมพันธุ์รอบแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ฮู้ว่าติดหรือบ่ติด
อ๋ออันนี้ผสมแล้วยังไม่รู้ว่าติด
แต่ว่าสังเกตเบิ่ง
ครับ
สรีระเขาว่ามันใส่ได้
อืม
แต่ว่าเป็นงัวที่ว่างัวกำลังเป็นงัวสาวมันก็โครงสร้างอาจสิไปได้อีกนะ
ครับกำลังเป็นงัวสาวทั้งสามตัวเลย
ก็เล็งเห็นก็เลยว่าก็เลยซื้อเขามาไว้
ซื้อมาในตลาดทั่วทั่วไปนี่บ่ตลาดใหญ่ๆแถวใดครับที่ที่สิไปเอามานี่
ซื้อ ซื้อก็ให้คนซื้อกับคนรู้จักนี่ครับเขามาให้อยู่บ้านนี่ละว่าเพิ่นมีงัวก็ให้เพิ่นเข้ามาเบิ่งเขาถูกใจเขาก็ซื้อเอา
อืม อ๋อ สามตัวนี้เอามาเบ็ดเสร็จเท่าไหร่
สามตัวนี่
ตกไป
แปดตกประมาณแปดแปดหมื่นกว่า
แปดหมื่นกว่าบาท
บ่ถึงแสนสามตัวบ่ถึงแสน
ครับ ใครแม่พี่น้องมีทุนเนาะหนึ่งโครงสร้างโครงสร้างโรงเรือนนะครับแล้วก็ต้นทุนแล้วแต่ผู้ใดสิมีครับแล้วแต่ผู้ใดสิมีความพร้อมเรื่องของต้นทุน
แต่ว่าแต่ว่าแปดหมื่นกว่านี่บ่แม่นสภาพนี้เด้
นี่ อืมแปดหมื่นกว่านี่สภาพขี้ร้ายกว่านี้ว่าซั่นเถาะ
การสภาพนี้ตัวเดียวก็บ่ได้เด้ <laughs> จังตัวนี้บ่ได้
<laughs> ตัวนี้นี่ ประมาณราคายากแหละครับเพราะ
เพราะว่าหาบ่เห็นอีกแล้วหาบ่มีอีกแล้ว
เพิ่นมีเนื้อแม่นมีเนื้อมีโครง
ลักษณะนี้
เนื้อเพิ่นเริ่มหลายครับเบิ่งโอ้โห
งัวถือถือว่าเป็นงัวเลือดสูง
แม่นครับสวยเลยครับโครงสร้างก็สวยแล้วก็เนื้อมาหมดเนื้อมาเต็มเลยครับนี่ผู้ใดเบิ่งงัวออกก็แสดงว่างัวกลุ่มที่ซื้อมามีมีลูกเก่าอยู่เนาะ
มีมี
<laughs> เดี๋ยวสิลงบางเทื่ออาจสิลงให้เบิ่งครับลูกเก่าที่ดั้งเดิมซื้อมาแบบสภาพเพิ่นเป็นจั่งใดครับนี่ส่วนด้านหน้าเว้าเพิ่มเติมครับนี่เป็นส่วนของการให้อาหารครับเป็นคอกฟางคอกหญ้า
ออกฟางตัวนี้ก็อยู่
อ่า กว้างอยู่ประมาณ
เก้ากว้างแปดสิบเซน
แปดสิบ
แปดสิบเซน
แปดสิบเซนติเมตร
ยาวเก้าเมตร
ยาวเก้านี่เป็นร่างหญ้าครับนะเป็น
งบงบก็ตกอยู่ประมาณห้าพัน
ครับประมาณห้าพัน
งบประมาณละเงินห้าพันเบิดพอดี
บ่ บ่รวมกับห้าหมื่นตัวนั้น
บ่
อืมต่างหากครับพี่น้อง
ตัวนี้แยกตัวนี้แยกตัวนี้แยก
ครับอันนี้แยก
ตัวนี้แยกแล้วแต่เขาสิเฮ็ดดอก
อันนี้แล้วแต่ความชอบเนาะ
ผู้ใดผู้ใดมีไม้ก็เอาไม้
ความเขาเรียก เออไผสิมีใหม่ก็เอาใหม่คือว่าซั่นแหละ
แต่ว่าตัวนี้อาศัยว่ามันง่ายเวลาเราให้ยาซับ
อืม
เราให้ยาซับเราให้อาหารคนเราก็กวาดเฟืองออกก่อน
แม่น แม่น
บัดนี้เราก็ให้แล้วแม่นทำความสะอาดง่ายเราก็ฉีดน้ำล้าง
ทำความสะอาดง่ายเนาะ ทำความสะอาดง่ายสีดน้ำล้างก็ได้
มันก็บ่ได้ตกค้างบัดนี้พอมันแห้งแล้วเราจังเอาเฟืองเอาหยังมาใส่
เว้าถึงสีดน้ำล้างนี่นอกจากล้างล้างนี่แล้วได้ล้างงัวบ่
งัวงัวอาบน้ำข้างนอก
<laughs> งัวอาบน้ำข้างนอกนี่ครับเห็น
แม่น งัวมีอาบน้ำ
ได้ยินเจ้านี่แหละว่ามีงัวอาบน้ำให้งัวนำครับ
อาบแต่ว่าบ่ได้อาบทุกมื้อดอกว่าแต่มันสกปรกแม่นี่ติดแข้งติดขาสั่นเราต้องฉีดล้างออกบ่ให้มันหมักหมม
อืม แม่น อ่าติดแข้งติดขาก็สีดอากสีดล้างออกสีดสีดขาออกเนาะ
แม่นฉีดฉีดเบิดโตนั่นแหละแต่ว่าเราบ่ได้เฮ็ดทุกมื้อ
อืมล้างออกให้มันสะอาด เบิดโต ครับเห็นว่าสังเกตว่าสกปรกอ่ะ
สังเกตว่าสกปรกสังเกตว่างัวคอกนี้บ่ได้นอนทับขี้เบิ่งโลด
อ่า เออบ่นอนทับขี้
เหลี่ยมสุดโต
อืม เหลื่อมเบิดซุโตคือว่าเองครับนี่ครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาฝากผู้ชม
คือว่าบ่ให้บ่ให้มันถ้าว่ามันเหม็นปั๊บแมงมันสิไปเกาะขี้ใส่แล้วมันืสิเป็นขี้โหดขี้หยังแม่น
นะครับ อ มสังเกตง่ายๆเนาะ คันแม่นแมงบินเกาะตามตามโตตามโตนี่แสดงว่ามีกลิ่นแล้วเราต้องเอามาทำความสะอาดแล้ว
แม่น อันนี้แมงวันบ่ค่อยมีเลยนี่คอกขนาดงัวหลายๆ
เออ แม่นอยู่บ่ใครมีแมงวันปานใดโอเคครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกอิหยังก็ เค เอฟ เนาะ
เคฟ
เค เอฟ ครับแม่ที่เอาออกไปอยู่ข้างนอกคอกครับนี่มาแล้วตัวนี้คลอดแล้วนะครับคลอดแล้วแม่นี่บอกว่าแม่สีเทา
นี่แหละเป็นแมงงัวเฒ่า
แม่งัวเทา
เฒ่าแต่ว่าเฒ่าบ่บูดเฒ่าธรรมดา
เทาบ่โบดทำเทาธรรมดาบ่เข้าใจคำว่าโบด
เออ โบดก็คือขี้ปูดำเครื่องดำ
อ๋อ
นุ่มดำ
โบดำ
แม่นมันต้องมีมันต้องมีสีดำแทรกนะ
มีสีดำแทรก
แทรกแทรกก็คือต้องอยู่นำใบหู
อืม
อยู่นำอยู่นำเครื่อง
ฟังกันเลยครับผมก็บ่ฮู้เรื่องงัวปานใด สีดำแทรกในหูแหน่สิบ่
เป็นเทาออกเทาเทาแดงเออแต่ว่าเขาเอิ้นว่าเทาหลังว่าทีนี่
เป็นอ๋อออกเทาๆ ครับ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นกระจายเพิ่นกระจายลูกออกมาเพิ่นก็บ่แดงปานใด
นั่นๆๆเห็นลูกแล้ว ลูกออกไปทางแม่เด้นี่
ลูกไปทางแม่
ลูกไปทางแม่ ลูก เค เอฟ
เค เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ สาม K เค เอฟ ตัว K นี่เนาะ
ตัว K
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟสามหนึ่ง
โอ้หน้าสันๆทูๆนี่แหละ ได้จักมือเลยครับนี่
ฮะ
ถึงเจ็ดมือแล้วบ่
ถึงอาทิตย์หนึ่งแล้วบ่อาทิตย์หนึ่งได้อาทิตย์หนึ่ง
อืมอาทิตย์หนึ่งหนึ่งอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์ครับ บ่ทันคุ้นแม่นี่ผมอาหารข้าวไก่ <laughs> แต่ว่าเป็นหยังบ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยังหรอก
โอ้ดูพวงนม
ว่ามันแน่น้อยหนึ่ง
พวงนม
นมดี
นมดีครับ เดินมานี่ โอ้ยหน้าสันรอนะคักเลยบาดนี่สิมีเขาคือแม่บ่เนาะ
เขาเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้ว
เฮ็ดแล้วเฮ็ดเขาแบบใดบ่เข้าใจครับ
เฮ็ดเขาเฮ็ดเขาตะหน่อยเฮ็ด
อืม
เกิดมาอายุไอ้สามมื้อเฮ็ดเขาเฮ็ดเลย
เฮ็ดเลย
แม่นพอเขาใหญ่แล้วมันสิเขาต้องใช้ไฟจี้มันทรมานมัน
อาๆ อืม ครับนี่คือลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ในคอกกับ เค เอฟ คือกัน
เจ็บคือกัน
เค เอฟ เบิดเลยเบิดคอกนี้คอก เค เอฟ เบิดเลยครับ
แม่น
นะ
เฮ็ดเอาเอาเอาตัวนี้เราไว้ยืนเฮ็ดพ่อพันธุ์หลัก
อืมอันนี้ได้ตัวผู้เด้นี่แม่นบ่แม่นตัวเถิกเนาะ
ได้ ตัวผู้ตัวผู้ครับ
พอดีเลยได้ลูก เค เอฟ มานะครับนี่คือคอกนี่ครับคอกของคุณย่าครับคุณปัญญาอ่า
ก็ ก็เบิ่งแม่มันบ่ใหญ่เนาะมันก็สิจักสิมันสิไปมันสิไปสภาพใดผมก็บ่รู้ดอก
อืมโครงสร้างแม่ แม่น ต้องเบิ่งการใหญ่การเจริญเติบโตของเขา
ต้องเบิ่งต้องติดตามเบิ่งตัวนี้ล่ะเพราะว่า
แม่น
ลูกตัวนี้เขาว่ามันคือจั่งให้ลูกใหญ่แท้
<laughs> เดี๋ยวก็สิมาตามเรื่อยๆครับของลูกแม่นี่แม่บ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับแต่ลูกเค เอฟ สิออกมาตอนใหญ่แล้วสิเป็นจั่งใดครับเดี๋ยวตามดูนี่ครับก็พาพี่น้องทุกคนมาเยี่ยมคอกนะครับมาเบิ่งคอกแล้วก็มาเบิ่งสายพันธุ์งัวนะครับของคุณยามื้อนี้ครับโอเคครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณเจ้าของคอกนะครับ
ครับครับสวัสดี
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับโอเคครับเดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆนะครับในเรื่องราวของวัวครับ